สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อช่องตาภารแซ่บนัวอีกแล้ว มื้อนี้สิมา ต้มปลาเฮ็ดน้ำพริก ปลาข่อใหญ่ครับ น้ำพริกผัดนะครับบ่แม่นบ่แม่นป่นเด้ เฮ็ดเป็นน้ำพริกผัดครับ แซ่บๆ เดี๋ยวรอเบิ่ง ขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับพี่น้อง นี่ครับต้มปลากะสุกแล้ว พี่น้อง ผักกินกับก็มีถั่วฝักยาวมีแตงมีมะเขือ กินกับน้ำพริก เครื่องปรุงก็สิมีมะเขือเทศ กระเทียม หอมแขก มันหมู หมูสามชั้นนะครับผม แต่มันมันสิหลายจักหน่อยมะขามเปียก แช่น้ำ หมูบด ก็สิมาแกะเอาเนื้อ ปลา ไว้ จากนั้นก็ตั้งกระทะ ให้ร้อนแล้วก็ ใส่มันหมูลงไป เพื่อสิรวนเอาน้ำมันมัน แล้วก็เฮ็ด กากหมูให้มันกรอบ นำ เพื่อสิใส่น้ำพริกเนาะพี่น้อง ต้องรอใจเย็นจักหน่อยนะพี่น้องถ้าน้ำมันมันสิออก นะครับน้ำมันเริ่มออกแล้ว หมูก็สิเริ่มเหลืองเริ่มกรอบเข้าไป นี่ครับ กรอบแล้ว น้ำมันก็ออกหลายครับ เราเอาน้ำมันไว้ถ้าผัด นี่ครับเสร็จแล้วกากหมู หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อปลาที่แกะไว้ลงครก โขลกให้เนื้อมัน ฟูขึ้นมาพี่น้อง โขลกให้มันละเอียดนะครับ
มันบ่ นั่งทางใดจั่งสิถนัด
ใส่
ฮะ
ประมาณที่ข้างในใส่รส เนื้อปลามันก็สิ ฟูขึ้นมานะครับเนื้อปลาค่อมันสิฟูเลยง่าย โขลกไป
โอ้
หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปโขลก ให้เข้ากันครับ เพิ่มรสชาติให้มันออกมีเปรี้ยว รสชาติมะเขือเทศมันจะออกเปรี้ยว นี่คือน้ำพริกปลาช่อนครับน้ำพริกผัด ปลาช่อน คลุกเคล้าให้
ตัวไข่แซ่บครับ
เข้ากันล่ะครับพี่น้อง
ใส่หมูบดลงไปเลย
หลังจากนั้นก็ใส่หมูบดลงไป หมูบดลงไปโขลกให้มันเข้ากัน ป่นคือใส่เนื้อหมูดิบบ่แม่นเด้อครับ อันนี้ผมสิเอาไปผัด
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ็ดเป็นน้ำพริกผัด
นี่นี่ตักได้บ่บ่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่พริกป่น
ใส่พริกป่นลงไป มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยครับ
ชอบพ่อ
ลองเบิ่งใส่สามช้อนลองเบิ่งก่อน ย้านมันเผ็ดหลาย แล้วก็โขลกให้มันเข้ากันครับ
ผัดพริกปลาช่อน
ให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนั่นล่ะพี่น้อง จากนั้นก็ใส่น้ำ ต้มปลาร้าน้ำที่เราต้มปลาไว้นะครับ ใส่ปลาร้าลงไปนำ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาใส่เพื่อให้มันเป็นน้ำจักหน่อย มันสิบ่ได้แห้ง มันมีน้ำอุจุจักหน่อย
เข้า
เวลาไปผัดมันก็สิผัดง่ายครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
น้ำมะขามเปียกใส่ไปเลย
ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ นี่รสชาติส้มขึ้นมา
น้ำไม่ใส่กันดีอ่ะ
เปรี้ยวขึ้นมา
จ้า เดี๋ยวเสียงหนูมันก็เข้าไปในคลิปตา
นี่ครับหน้าตาเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะ ให้ร้อน ก็ใส่น้ำมัน หมูลงไป พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว เจียวให้หอมเลยเด้อพี่น้อง เจียวกระเทียมหอมๆเหลืองๆ เดี๋ยวใส่หอมแขกลงไปเจียวนำ
หอมเลยลงไปเลยพี่น้อง เจียวเข้าไป หอมแขกหอมแขกมันหอมหอมมัน
เจียวจนเหลืองแล้วพี่น้อง มันหอมละ
เจียวให้ หอมเหลืองเลยครับ
ตอนนี้ต้องใจเย็นจักหน่อย เพื่อหอมมันสิสุก สิกรอบ นี่ก็เริ่มเหลืองเริ่มหอมขึ้นมาแล้วครับ หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อปลาที่เราเตรียมไว้ครับ
ใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ
ที่โขลกไว้ครับ
เนื้อปลาที่เราโขลกไว้
ใส่ลงไป แล้วก็ผัด ให้มันสุกให้มันหอม
นี่นะครับน้ำพริกปลาช่อน
ผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนมันสุกพู้นล่ะ จนมันหอมพู้นล่ะ เพราะว่าเราใส่เนื้อหมูบดลงไปนำ ตอนนี้บ่ทันได้สุก หอมครับหอมพี่น้องหอม ผัดออกมาแล้วหอม
ไปได้พี่น้อง
นี่ใส่ผงชูรส
เพื่อให้มันนัวนิดหน่อย
ใส่น้ำตาลลงไปนำนะครับพี่น้อง แกรสชาติมันกลมกล่อมขึ้นมา
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลครับ
ตัดรส
อันนี้น้ำตาลนะครับบ่แม่นผงชูรสน้ำตาล เดี๋ยวพี่น้องสิเข้าใจผิดว่ามันคือใส่หลายแท้ผงชูรส บ่แม่นนะครับ
ตามนะ
แล้วก็ผัด ต่อ ลองชิมเบิ่งรสชาติ ถ้ามันโอเคแล้วก็คือ ใช้ได้แล้วพี่น้อง
ชิมหน่อย
มักรสชาติใดก็ปรุงเอา แต่ละคนอาจสิ รสชาติอาจสิแตกต่างกันอยู่กับการปรุงนะครับ
ใส่กากหมูเลยพี่น้อง
ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่กากหมูลงไปครับ นี่คือ เสร็จแล้วครับเนี่ย ปิดแก๊สได้เลยครับ
ปิดแก๊ส
รอตักใส่จานเสิร์ฟเลยครับเนี่ย
นี่แหละครับน้ำพริก
นี่ครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานออกมา หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ มากินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆกินนำกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ
คำเขาคำยังไงอยู่ยั่วกันนะ น้ำพริกปลาค่อใหญ่ ไข่ต้ม